สวัสดีจ้า อ่าคลินิกทันตกรรม
พี่จุ๋มปะคะ
ไม่ได้มา
อ้าวพี่จุ๋มบอกดาวว่าจะมา
เติมเติมตรงนี้หรือ ที่ป้ายตรงไหน ไหนลอง เออ โอทัง นัมสสามิ อังสมังปะโต อาสันเตนะโมเต ปาลยันตุ โสปริตัง กัตวะเอสนะ โอนากมนะลัมมนะกปุสีมโต กัสสปะวิปโมพังกิรสักยบุตตสิลิมโตเมตตาโมตุมาพุทธามิโตนะเมตตาโมตุนะเมตตาโมตุ สาธุ มั่งมีสีสุขสาธุ สาธุโยมมาพร้อมกันเลย อืม ขอพุทธ เอ่อพุทธองค์ใหญ่มาเลย อืม
โบรับน้ำมาจะไปเอา
อาม่าสวัสดีครับ
เดี๋ยวมาม่าบอกว่าให้จุดประทัดด้วยค่ะ
จุดประทัดเหรอ
ค่ะ
อ่าจุดประทัดก็เดี๋ยวจุดเลย
ลูกปุ่ม
เอาละ หนึ่ง สองสาม เสียนตัวโพธิยามโม วาจากมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวันอืม
อันนี้โทษนะครับ
อ่า
สาธุ
ค่ะ
อ้าวรวยรวย
พานพานพาน พานเปล่า ขอพานเปล่าได้ไหมคะ
ไม่ไม่นี่เขาจะให้ก่อน
ไม่ป้าต้องใส่ซองบนพาน
การเปล่า
เอาพวงมาลัยออกเราขอพาน
เอาพวงมาลัยออกเอานั่นมา
อันนี้เอาเดี๋ยวเอาเอาเอาครุฑมาด้วย
แม่ดู
อาสาธุอยู่ไว้เข็ดนะ
อยู่ให้เก็บ
แล้วสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
มั่งมีสีสุข
ค่ะ
อ้าวครุฑผู้หญิง เอาไว้ทั้งถาดเลย
ค่ะ
เพื่อแจกคน
ค่ะดีค่ะมีมีเพื่อนหลายคนน่ะเขาบอกว่าไม่ไม่ว่างมา
สาธุ เนอไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ขอขออาจารย์ให้เผื่อไว้
เอาไว้หมดเลย
ค่ะ
หมดเลยค่ะ
อืม
มีอีกไหมคะ
หมดแล้วครับ
เฮ้ย
อืม
เพื่อนเยอะ
สัพพโลคาวินิมุตตวสัพพสันตาภวติโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจัสวังภวสพพิติโยวิวันชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะพิวาทนาสิริสนิจัง พุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมวาติอายุวโนสุขังพลัง เงินไหลนองทองไหลมาไม่ขาดสาย มั่งมีสีสุข
ค่ะให้เขา จะได้เฮงๆนะ
ของพยา สิกขีสตินมัสสะภุตานุกัปปิโน เวสันตาสมารเสนา โอนากมนะพระมนาตบุสีมโต มั่งมีสีสุขสาธุตั้งตรงไหนเอ่ย
นิมนต์ค่ะอันนี้อีกห้องหนึ่งคือ
ตรงนี้ ตรงนี้ตั้งแต่สองพันห้าร้อยสามสิบหก
ใช่ตั้งแต่แรกๆเลย
ยี่สิบเก้าปี
อ่า อุ้ยไม่ใช่ยี่สิบเก้ามากกว่านี้มาก
สามสิบปีองค์นี้แพง
อุ้ยตั้งสี่สามสี่สิบปีขึ้นไปอ่ะ
ใช่ปากแดง ตอนในหลวงซื่อเป็นแสนแล้วครับอันนี้เป็นแสนแล้ว
เจ้าเหรอ เจ้าองค์นี้ขึ้นตรงนี้ได้เนาะ
ได้ครับ
แล้วเอาองค์นั่นออก
แน่
ไม่ อันนี้ต้องอยู่ฝั่งคลินิกสิคะ
ไว้ไว้ด้านนี้ไว้ด้านนี้
อ๋อ
ไว้ด้านนี้
อ๋อต้องไปล้างฝั่งนู้นเหรอ
ได้ ตรงนี้โอเคตรงนี้มีช้างสี่เสียน
อ่า
ประธานรอห้า
อ๋อ
นะอันนี้สาเจนะดีแล้วตีโจ้โอเค
อยู่จุดสวยไหม
สวยครับเจ้าที่ให้คุณ
ให้คุณเนาะเออ
ตั้งอยู่มาทำกิน ดีมาตลอด
ใช่ใช่
นะตั้งตั้งตั้งมาอยู่มาทำกินดีมาตลอด
ใช่ ค่ะ
อืมสาธุ
ดีไหมคะ
อิติปิโสพระว่าเปิดดวงเปิดราศีเปิดบารมีเปิดท้องพระคลังเปิดขุมทรัพย์เปิดราชาเลิกพระราชาเปิดมหาธโนเลิกมหาเศรษฐีสาธุ เฮงเฮงรวยรวย
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อันนี้
นี่ไงบอเดี๋ยว
สาธุโยมสบายดีนะ
สบายดีค่ะ
นะไม่ไม่แก่เลย
ไม่แก่นะเนี่ย ยังจำเก่งเลยเนาะ
ทำที่รอไว้แล้วค่ะเดี๋ยวหนูเอาของออก
ตั้งตั้งที่ตรงนี้เหรอ
อ่า
และตรงนั้นมันมีที่อยู่แล้วอ่ะตั้งตั้งตรงนั้นได้
เออ
ได้ครับ
อยู่นี่ไง
ไม่ไม่ต้องทำหิ้งเลย
หาโบแม่
แม่หลวงพ่อตั้งให้
ใครเออหลวงพ่อตั้งให้อุ้ยดีจัง
อ่า
องค์การที่ทีมาทานุการ
ออกมาเร็วอ่ะออกไปทางนู้น
มหาราชมหาราชา ราชาธิบดี อิติปิโสภควาพระพุทธเจ้าสัมมาพระกัสสปะพระศิวลีพยัคฆ์พุทโธพุทธาปฏิเสวามิ สาธุ มั่งมีสีสุขเดี๋ยวอย่าลืมน้ำแก้วหนึ่งนะ
น้ำน้ำ
ตรงนี้อ่า
ต้องวางน้ำทุกแก้ว
อ้าว
สวยมากเลย
แถวแถวนี้เป็นเศรษฐี
โอ้สาธุ
ถ้าแก่อายุยืนนะ
อายุยืน
ราศีกินเป็นร้อยปีนะ
เออดีดี
เก้าสิบเลยเป็นร้อยปี
นี่เป็นคุณพ่อของคนนี้
นะ
ลูกเขย
นะขอให้แข็งแรงแข็งแรง
เออท่านดูปุ๊บรู้เลย
นะขอให้หัวเข่าสุขภาพดีด้วย อืม ตอนนี้ยมไม่แจกกัน
ค่ะ
เดี๋ยวผมต้องไปขึ้นเครื่องต่อ
ค่ะค่ะค่ะ
สาธุจ้า
ขอบพระคุณนะอาจารย์ยอมมา
ดาว
เราต้องสวยขึ้นใช่ไหม
เข้าสวยขึ้น
สวยขึ้นแล้วรวยขึ้น
คุณหมอ ยังไม่แต่งอีกเหรอ
นะ
ฮะ ใจผู้ชาย ผมทำแต่งาน เหงื่อให้ดีสาธุ
โหเฮงดีเนาะ
มั่งมีสีสุขโชคดีทุกคน โชคดีทุกคนนะร่ำรวยร่ำรวย สาธุ ยอมแข็งแรงนะ นะ อุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุข
หนูขอพรค่ะ
แต่ถ้าโยม สบายดีครับอิติปิโสภควาเปิดท้องประคำเปิดขุมทรัพย์เปิดมหาทโรเศรษฐีเปิดราชาเรื่องพระราชา สาธุ เอาละขอบคุณมาก ดาวไว้ดาว ดาวค้างฟ้านะ
หัวให้ด้วย อาจารย์เป่าด้วยจะได้ไม่ปวดหัว
อิติปิโสภควาพระเจ้าสัมมาพระสารีบุตรเปิดท้องพระคลังเปิดขุมทรัพย์เปิดสิบสองราศี หน่วยเข็ด้
โอ รวยให้เจ็ดเลย
ต้องด้วยไหม
รวยให้เข็ด
เอตัญจะสัพพะสุขโนมิปิยะลาโภปิโยนาคาคันก็เป็นการสัพพะมหาราชาเปิดขุมทรัพย์
รวยให้เข็ด
สาธุ
ไม่หมายถึงไปขึ้นเครื่องกลับ เดี๋ยววันไหนดาวข้าวเหนียวมะม่วงไปฝาก
จ้า ฮะ ได้ฉาก
เดี๋ยววันไหนไปใหม่นะคะ
ได้ได้ ร่ำรวยร่ำรวยลูกค้าเยอะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ๆ ขอบคุณครับ
ค่ะ